สวัสดีครับทุกคนผม PzFx ครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดสรุปว่าด้วยสาเหตุที่ย้ายมาช่องนี้ และก็แผนการเกี่ยวกับช่องนี้นะครับผม เดี๋ยวเริ่มต้นที่สาเหตุกันก่อนเลย เข้าเรื่องราวตรงๆเลยแล้วกัน สาเหตุหลักที่ผมย้ายมาจากช่อง Truth Esports เพื่อมาทำช่องส่วนตัวเนี่ย นั่นก็คือผมได้ออกจากทีม Truth Esports เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของทำไมถึงออกเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงนะครับ ก็แค่แนวทางของทีมนะครับ และก็ตัวของผมเองเนี่ยไปกันคนละทิศคนละทางนะครับ ซึ่งเขาไปในตัวของแพลตฟอร์มเว็บเติมเงินที่ผมโปรโมทให้ตลอดนั่นคือ Wisdom Top Up นะครับ และเขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรทางด้านของช่องได้ นอกจากแค่จ่ายเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย และผมก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการพวกเว็บไซต์เติมเงิน มันเลยทำให้เกิดช่องว่างระหว่างทีมและผม มันเลยจะดีกว่าถ้าทั้งผมและทีมแยกออกจากกันนั่นเองนะครับ เป็นการจากลากันด้วยดี ไม่ได้จากลาด้วยดราม่าแต่อย่างไร และยังคงเป็น branding ที่ผมอยากจะสนับสนุนถ้าคุณกำลังหาเว็บเติมเงินเนี่ย Wisdom Top Up นะครับ ไปเติมกันได้ เป็นทีมที่มีพระคุณกับผมมาก ไม่มี Wisdom Top Up ก็คงไม่มีผมในวันนี้ ในส่วนของแนวทางการทำคลิปของช่องเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างจากเดิมในช่วงที่ผมอยู่Truth Esports มากนัก ก็ยังคงเน้นไปที่ Watch Party ดูการแข่งขันวิเคราะห์การให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะครับผมแต่สิ่งที่จะมีเพิ่มเข้ามานิดนึงเนี่ยนั่นก็ด้วยสาเหตุที่ผมมีความอิสระในการดำเนินช่องมากขึ้น ช่องนี้ก็เลยจะค่อนข้างเอื้อต่อการ live stream ส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือ ผมกะว่าจะ live stream เล่นเกม ในช่วงที่มันไม่มีแข่งอะนะ ในช่วงที่ไม่มีแข่งก็จะ live stream ไต่ rank Valorant บ้างหรือเล่นเกมที่ตัวเองอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเป็นโอกาสในการคุยกับท่านผู้ชมเป็นหลักนั่นเอง ในส่วนของคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยแน่นอนนะครับผมก็จะเป็นคอนเทนต์ในเชิงวิเคราะห์นะฮะช่วงนี้สาเหตุที่วิดีโอมันหายไปเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับผมเพิ่งได้partnership จากตัวของ YouTube ซึ่งตอนนี้ผมเปิดสร้างรายได้เรียบร้อยนะครับผมนะก็ใครที่อยากจะสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือระบบสมัครสมาชิกเปิดเรียบร้อยแล้วนะในส่วนของวิดีโอก็ตามนั้นครับยังเป็นวิดีโอในรูปแบบเดิมๆนะครับเน้นในเรื่องของวิดีโอวิเคราะห์เป็นหลัก และก็จะมีคอนเทนต์เสริมขึ้นมาที่ผมอยากจะทำมานานแล้วนั่นก็คือการที่ผมจะทำคลิปสอนเล่นนะครับแต่ไม่ได้เชิงในสอนเล่นแบบอะไรปุ่ม A A W S D อย่างเงี้ยมันพื้นฐานเกิน สิ่งที่ผมจะทำคลิปสอนออกมาเนี่ยจะเป็นในทฤษฎีที่ผมได้ศึกษามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทฤษฎีการเล็งใช่ไหมที่ผมพูดในไลฟ์กันบ่อยเวลามีคนมาขอความคิดเห็นมีคนมาขอเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะอธิบายทุกๆ ครั้ง และผมรู้สึกว่ามันมีกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มคนหนึ่งเนี่ยที่เขายังแบบว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องเกม แต่เขาหา resource เขาหา เนื้อหามาสอนพวกเขาไม่ได้ ก็จะเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่ผมจะมาทำลงในช่องนี้ นั่นก็คือคลิปสอนเล่น ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการเล็งนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของทฤษฎีด้วยว่าด้วยทำไมตรงกลางถึงสำคัญทำไมด่าน Fracture ต้องดันออกมาอะไรเงี้ยมันมีหลายเนื้อหาที่ในไทยอาจจะมีน้อยที่ทำพวกอธิบายอะไรพวกนี้ ก็จะเป็นเนื้อหาวิดีโอส่วนหนึ่งที่จะมาเติมในช่องนี้นั่นเอง ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นแบบเดิมๆนะครับ ถ้าใครที่อยากสนับสนุนนอกจากในเรื่องของ กด Subscribe แล้วนะครับ กดสมัครสมาชิกมาได้ แล้วก็มาดู live stream กันเยอะๆนะครับผมนะ ไม่จำเป็นต้อง donate นะครับผมนะ แค่สมัครสมาชิกหรือไม่ก็ Subscribe ก็พอกดไลค์ให้ทุกครั้งก็พอนะครับผม ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่สนับสนุนผม PzFx ในการดำเนินช่องนี้นะครับผมในการดำเนินในฐานะการเป็นยูทูบเบอร์แบบ full time พูดได้เต็มปากตอนนี้ผม full time แล้วนะครับผมก็ขอขอบพระคุณและก็หวังว่าในอนาคตเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ